สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว Gundam Dynames นะครับ เป็นงานค่าย Daban number 6653 นะครับ สเกล 1:100 เป็น MG นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ คู่มือนะครับ อ่านง่ายนะครับ แล้วก็ประกอบตามได้ง่าย ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ โหด้านนอกฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเรามาดูกันว่า สำหรับ Gundam Dynames ตัวนี้ มีข้อดีข้อด้อยมีจุดไหนที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพบกันครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับกับ Dynames นะครับ Daban 653 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องนี้มี part อะไรบ้างให้บ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ย ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ผม ทำสีโครงในเพิ่มนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นปืนนะครับ ไรเฟิล นะครับเนื่องด้วย Dynames ตัวนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ย เป็นสาย sniper สายยิงนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่จะใช้ยึดติดกับ ตรงนี้ของช่วงบริเวณแขนนะครับ ตรงนี้ เป็นด้ามจับนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะเป็นจุดยึด กับหัวไหล่นะครับ เดี๋ยวผมจะยึดให้นะ ยึดให้ดู แล้วก็ตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับ สามารถพับเก็บตรงนี้ได้ ตัวปืนผมทาสีนะครับ ผมใช้ทำสีไป ตัวนี้ทั้งตัวทั้งโครงในแล้วก็ part อาวุธพวกปืนนะครับ ผมใช้วิธีการทานะครับ ความต้องการของผมเนี่ย ผมไม่อยาก ให้มันดูเรียบเนียนเกินไป ผมอยากให้มันดูลักษณะเหมือนเป็นโลหะที่เป็นแบบ ไม่จำเป็นจะต้องแบบสีเนียนๆนะครับ แต่อันนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะ ตรงนี้นะครับ เป็นชักแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เลนกล้องเลนอะไรปกตินะครับ แล้วก็จะเป็นปืนสั้นนะครับ2กระบอก ครับ ปืนสั้นเนี่ย จะอยู่ในกล่องนี้ที่จะติดอยู่กับ ช่วงขาช่วงประมาณข้างขานะครับ วิธีการเก็บนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บง่ายๆเลยปึ๊บ ทั้งสองกระบอกนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นชิลนะครับ ติดอยู่กับหัวไหล่ชิลเนี่ยอันใหญ่จะขยับได้ลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ decal ที่ผมติดกับหุ่นเนี่ย ผมซื้อแยกต่างหากนะเป็น decal แบบเล่นไฟ backlight นะครับ ไม่ได้ใช้ decal ที่มากับกล่องนะครับ อันนี้เป็นชิวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นชิวเล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวยึดที่ติดกับหัวไหล่นะครับ โอเคมาดูกันที่ตัวหุ่นกันบ้าง สักครู่นะครับ โอเค ไปกันยาวๆเลยนะ ตัวหุ่นเนี่ย เนื่องด้วยช่วงกระโปรงท้ายนะครับดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ เป็นตัว สำหรับ เก็บด้ามบีมนะครับ จะมีจุดขยับอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็กระโปรงท้าย ขึ้นลงแบบนี้ได้นะ กระโปรงหน้าเนี่ย เปิดเพื่อ ยิง ระเบิดได้นะครับยิงจรวดได้ แบบนี้นะครับ อาจจะดูมืดๆไปหน่อยนะเพราะผมทำสีเป็นสีเดียวกันหมดเลย ครับ หัวไหล่นะครับหัวเข่านะครับ หัวเข่าก็ลักษณะนี้ นะครับ จุดขยับ ของแขนนะครับ สุดได้ประมาณนี้นะครับ มาประมาณนี้ครับ เพราะว่าทำสีโครงเนี่ยมันจะ แน่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ครับทั้งสองข้าง นะครับ แล้วก็ ขา นะครับ ผมขอเก็บตรงนี้ก่อน ขาได้ประมาณนี้นะครับ ข้อเท้าประมาณนี้นะ ช่วงขาเนี่ยหมุนนี้ได้เลยนะครับ ช่วงต้นขา กระโปรงหน้าก็สำหรับจัดท่าทางได้นะครับ ประมาณนี้จุดขยับได้ประมาณนี้นะ เวลา เราต้องการติดชิวนะครับ ชิวหลังเนี่ย ชิวเล็กนะครับ มันจะมี ตรงนี้นะ ที่เป็นบากๆรอยบากตรงนี้นะครับ จุดยึด ใส่ข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปง่ายๆครับ สำหรับชิวอันใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเดือยตรงนี้นะครับ ถ้าใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวหุ่น ยืนได้ด้วยขาของตัวเองนะครับส่วนตัวผมมองแล้วก็ แข็งแรงดีนะครับ ผมยังติดไม่ครบนะ จัดท่าก่อนพื้นไม่เรียบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมมาโพสท่าให้นะครับว่า โพสท่าแล้วเนี่ยตัวนี้สวยไหมจัดท่าแบบไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ เวลาโพสแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะครับสักครู่นะครับ โอเคครับ ท่าหลักๆของตัวหุ่นตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่า ตัวนี้ใส่ไฟได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test เปิดไฟให้พร้อมกับ test decal backlight ให้ดูนะครับตอนท้ายคลิปว่า พออยู่ กับไฟ backlight แล้วเนี่ยมันสวยประมาณไหนนะครับ หลักๆนะครับ ความคุ้มค่าตัวนี้ก็กับราคาตอนนี้น่าจะอยู่ rate ประมาณ700 ปลายๆนะครับแล้วก็ประมาณถึง800กลางๆไม่น่าเกิน850 บาท แล้วแต่ร้านที่ทุกท่านชอบนะครับที่ทุกท่านซื้อประจำก็ลองดูกับร้านที่ทุกท่านหาได้นะครับตัวนี้ตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่นะครับได้เรื่อยๆเพราะว่าหลายคนก็ชื่นชอบ ในโม กันดั้มสายนี้นะครับสายปืนเนี่ย ก็ส่วนตัวผมโอเคนะคุ้มค่านะครับ ก็รายละเอียดดีนะครับถ้าใครอยากจะเก็บให้ครบ แก๊งของ Celestial นะครับก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผม จะ test ไฟ backlight ให้ดูนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ